รีวิวบริเวณข้างในบ้านนะคะ
นี่ก็พอนะบ้ามาบามาแล้วก็แบบ
นี่นะคะพี่ๆก็ประมาณนี้
บอกไว้เยอะแหละลูกก็
เออบอกจะพบแต่ยัง
นี่นะเขา อายุเก้าสิบแล้วนะคะเขาอ่ะ
ใช่
บอกอะไรบ่หรอ
อืม นานแล้วดาวพวกเออเลยยืนน่ะ
นี่นะอ่ะให้ ให้ผู้พาพาไปดูในห้องนะ
เพื่อ เออนะบางคนเขา
นี่นะ บ้านผู้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆอยู่กันสองผัวเมียนะ
ใช่แล้ว
เออ
นี่นะ บริเวณข้างใน ในห้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นที่นอนข้างบนนะ ที่ตานอนนะ ส่วนส่วนยายนี่นอนตรงไหนอะผู้
ใหญ่ก็นอนกันเนาะ
อ๋อยายนอนฝั่งข้างนอกที่เมื่อกี้ที่ถ่ายเลยนะคะพี่พี่
นอนคนละที่กัน
สวัสดีค่ะ แบลทำคลิปไปเรื่อยนะคะ พี่ๆวันนี้เนี่ยก่อนที่จะกลับนะ หนูก็จะไปหาคุณยายท่านหนึ่งนะ หนูก็จะเอาพวก ขนมหรือว่าน้ำส้มกับข้าวอะไรพวกนี้นะมาให้ยายนะ เพราะว่ายายน่ะ อยู่สองคนผัวเมียนะ ยายก็ตาบอดด้วยนะคะพี่ๆก่อนที่จะไปนะพี่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามาดูคลิปหนูกันเยอะๆด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่ๆไปแม่ก็ไปก่อนแล้วนะคะพี่ๆแม่ก็ยืนรอตรงนั้นนะ ขออภัยในการถือกล้อง ไม่ นิ่งด้วยนะคะพี่ๆ
ตาไปไฟตามองไม่เห็นนะไฟตาบอดนะ
นี่นะคะ เอาไปให้ยายนะ เรามีแค่ไหนเราก็ไปเข้า เอ่อแค่นั้นนะ ไม่ต้องมากมาย แค่แบ่งปันเล็กๆน้อยๆ เท่าที่เรามีนะคะพี่ๆ
เออเออ
นี่นะ
เอาไม่อยากน้องไม่อยากอ่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
เออเออ
พ่อสวัสดีค่ะ
เยอะ ไอ้น้ำฟังเท่ไอ้ไอ้เยอะที่คือว่ะ
เออ อย่าที่สู้อย่าที่สู้
เยอะ
นี่นะคะพี่
ไฟเข้ามองไม่เห็นนะ
ๆใช่
มันมาที่อาวุธอยู่
อยู่กับตาคนนึงนะคะตาเขาก็
นี่นะอยู่กับตานะคะพี่ๆตาทำงานไม่ไหวแล้วนะ
ตาเขาก็ทำงานไม่ไหวแล้ว
แต่ก่อนนี้ทำงานได้อยู่นะ ตอนนี้ตา
ตาคนแค่อะไรคุณดอก
ทำงานไม่ไหวแล้ว
我那是不是也
แปดสิบเก้าสิบแล้วค่ะ
แปดสิบเก้าสิบนะ
ให้ดอกป่ะ
เพื่อดองบ่นะสะ
这种呢，也在也装一些铺的那往没事也，
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าประมาณเจ็ดสิบห้า
没得这个，这个你理解能进来呀？
อืม
เฮ้ยเขาก็มองไม่เห็นนะ
ใช
เขาก็ของเขาได้อะไรได้หมดเลย
่
นู้ห้องน้ำเขาอยู่นู้เขาก็ยังเดินไปได้นะห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่นู่นนะคะพี่พี่เนี่ยต้องเดินตั้งแต่บนบ้านอะ
มันไม่ค่อยสะดวกนะเขาเขาก็เดินได้นะเดินไปเนี่ยห้องน้ำ
ใช่ เดิน
เขาก็เดินข้าง
เดิน
ไอ้ไม่ท้อ
ความเลย เออใช้ไม้เท้าอ่ะ
ไม่ ไม่ทำให้มือกันเป็นต้นมันไม่ได้เลย
นี่เลย ว่าจุดนี้ไอ้ทุกตัว
ไปแล้ว
ว่าไฟอะไรเอา
รีวิวบริเวณข้างในบ้านนะคะ
นี่ก็พอนะบ่มาบาหมอแล้วก็พอ
นี่นะคะพี่ๆก็ประมาณนี้
บอกไว้เยอะแหละลูกก็
เออว่าจะพลบใช่เลยยัน
นี่นะเขา อายุเก้าสิบแล้วนะคะพ่ออ่ะ
ใช่
บอกอะไรบ่หรอ
อืมนานแล้วดาวพวกเออเลยยืนน่ะ
นี่นะอ่ะให้ ให้ผู้พาพาไปดูในห้องนะ
เพื่อ เออนะบางผู้เขา
นี่นะ บ้านผู้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ อยู่กันสองผัวเมียนะ
เออ
นี่นะ บริเวณข้างใน ในห้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นที่นอนข้างบนนะ ที่ตานอนนะ ส่วนส่วนยายนี่นอนตรงไหนอะผู้
ใหญ่ก็นอนคนนู้น
อ๋อ ยายนอนฝั่งข้างนอกที่เมื่อกี้ที่ถ่ายเลยนะคะพี่พี่
นอนคนละที่กัน
นอนคนละที่นะ
เพราะเรามาแก่แล้ว
<laughs> คนเรามันแก่แล้วนอนคนละที่ ตาก็นอนฝั่งที่แบบเป็นซีกตรงไม้นะคะพี่พี่ นี่นะ ตรงนี้ก็ แตกคานหมดแล้วนะพี่พี่ ฉีกหมดแล้วตรงนี้ ก็น่าจะ ยังไม่มีเงิน ไม่มีงบนะพี่พี่อ่ะพูดว่าไม่มีงบ
แล้ว
ทำนะ เดี๋ยวไปหายายกันต่อเลยค่ะ นี่นะพี่พี่ตาก็ทำงานไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้ว แค่นี้ปวดคอปวด
นี่นะ ปวดแข้งปวดขาหมดแล้วนะ
คอก็ปวดทิ้งก็ปวดปวดหมด
อืม นี่นะ ตา โอเค แล้วทุกวันนี้ก็ มีคนส่งเงินให้ตาไหมคะ
เออ
ไม่มีคนส่งเงินเลยนะ
เออ
ตาก็ทำงานได้เล็กๆน้อยๆตาก็ไปทำนะพี่
ไม่ใช่ตาเขาได้ผู้สูงอายุเดือนละเจ็ดหรอก
ๆอ๋อ คิดว่าตาทำงานนะ ตาได้แค่เงินผู้สูงอายุนะคะพี่ๆ อยู่ไปเดือนเดือนหนึ่งนะ
อืม
โอเคค่ะพี่ๆ ไปเดี๋ยวไปหายายกัน
อ่ะ
ไปไปอ่ะ
เอาไว้ว่า
อ่าเย็บพวงท้ายอ่ะ
จ้าดูจ้าดูเออนี่พูดจะหมดพูดจะเป็นตัวบ้านจ้า อาจจะไอ้เดี๋ยวจะบอกจะตัวตัวอาจจะจะบ้าเด็กคงจะในอ่ะอยู่พี่ยัง ไม่มีชีเสียยังไม่กูก็กินเยอะเลยนะไม่กูก็จะไปเลยยาก็ไปยาก็ อันนั้นโยกกินอะไรก็จะไปอันนั้นจะไปจะไปจะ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 ไปจะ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 เขาจะมันจะจะไปจะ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  我说我说我说不了的，口罩嘛嘛，我说呀，那你看你说啊，我我会，那个是个是啊，我的这个来了的，在这空在这个那些，没那么说没呀，哎呀，来这来啥？
โอเค เมื่อกี้ยายก็ให้พรนะคะพี่พี่ ยายให้พรหนูนะ ยายก็ขอบคุณมากๆเลยนะเนี่ยแค่ให้ประมาณนี้เขาก็สุขใจแล้วนะคะพี่พี่
เอ้ยจะเอาตักข้าว
นี่ให้ปลานะ
ตาคานะ ตาคานะ เออมันจะที่เออบ้าที่เออบ้าบ้าบ้า
โอเค โอเคค่ะพี่ๆก็จะไปรีวิวพวกห้องน้ำ แล้วก็บริเวณที่ยายเดินเดินแบบทำนู่นทำนี่นะในแต่ละวันโอเคค่ะพี่
โอ้ไม่หลังไม่นะ
ๆอันนี้ยายนอนตรงนี้นะพี่ๆนี่นะยายนอนตรงนี้เลยนะ
อืม
อันนี้เป็น
โย
เอ่อโรงครัวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะแถวในโรงครัวนะพี่ๆ ไปเดี๋ยวไปรีวิวข้างนอกกันต่อเลย นี่นะคะพี่ๆ เอ่อยายเนี่ยก็ทำเองเลยนะทั้งๆที่ตายายเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะพี่ๆยายก็เอาไป เอ่อเอาเกล็ดออกผ่าขี้อะไรพวกเนี้ยเออยายก็ทำเองหมดเลยนะคะพี่ๆนะคะพี่ๆทางที่ ยายเนี่ยเดินลงไปห้องน้ำนะ เดินไปเข้าห้องน้ำนะก็จะเป็นทางอย่างนี้เลยนะ ก็จะแบบเป็นทางแบบชันๆอย่างเงี้ย เออ ใช้ความเคยชินเอานะคะพี่ๆ อันนี้ เป็นบ้านของคนอื่นนะ อันนี้เป็นห้องน้ำระยะทางที่ยายเดินมานะพี่ๆโอ้โหหนูว่าก็ไกลอยู่แหละเนี่ย เดินตั้งแต่นู้นน่ะในบ้านน่ะเราเดินโหทาง ทางชันด้วยนะ นี่นะ เกิดเข้าห้องน้ำ อืมห้องน้ำก็จะเป็นบริอย่างนี้เลยนะ นี่ไปดูฝั่งส้วม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆเสียงหนูอาจเบานิดนึงเพราะว่าคอแหบมาก โอเค ไปเดี๋ยวจะเดินกลับไปหายายกันต่อเลยนะคะพี่ๆ ยังมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะนะคะพี่ๆเขายังอยู่ได้เลยนะ
ไอ้โยนะ เยอะพูดนะ
เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะ
ไม่ต้อง หลังคาบ้านใหญ่นะ
อันนี้หลังคาบ้านยายก็เริ่มผุพังแล้วนะคะพี่ๆเขตนี้นะ เขตนู้นเป็นสังกะสีเขตที่ตานอนนะคะพี่ๆ
มาไทยล่ะ หรือว่าใกล้
บ้านยายก็เริ่มผุพังแล้วนะ
那么啊嘞，那跑那我的他没那个他选那个了个呢？
เอออะไรสิโอ้กะก็ก็ทางโอ้กะ
อ่า
อย่าพอนะบ่ทางอีทางเทียมาพูดดองกะพูดดองกะ
อืม
哎呦，
อืม
他这个都不那呀，
เอออีใส่ท้องทองในหรือเปล่าอะไรบ่
啊，真的。
โอ้หนูก็จะกลับแล้วนะเพื่อนอ่ะ
呃呃，是不是是是咱那的这个中公的，我从过来修个，厂里头俺不有不会，那就那呃，我的木的把这都来了，的铺的我这个这了修什么，那家口罩回来的文厂头的修个没有不多，那么嘛俺嘛我就厂里头说个是呀，这个破这个我来问那不，朋友说呀，朋友上朋友呀，这呀，朋友下在想这个这这这这上朋了，过嘛过天来在过等呢。苏东伢等下，哎呀，我在这个这那不那么修么吧呢？苏克不要在这张头的，哎，回来的下。
ใครเนี่ยจะพูดของเรา
นี่นะคะ เมื่อกี้ยายก็ให้พรนะคะพี่ๆก่อนที่จะกลับนะให้พรแทนเอ่อให้พระพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะพี่ๆโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วนะก่อนที่จะกลับก็ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆเข้ามาดูคลิปหนูกันเยอะๆด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย